ต่อมานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง ถัดจากก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่เราทำการติดตั้งตัวตัว Joomla แล้วก็ตัวเทมเพลตตัวใหม่ไปแล้วนะคะ เราจะได้หน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้เทมเพลตตัวที่ชื่อว่า ดี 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 Machine แปดสิบหก นะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ แต่ถ้าจะใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ซื้อเทมเพลตเขานิดหนึ่งนะคะ ราคาไม่แพง นะคะอ่ะทีนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการเพิ่มในส่วนของตัวเมนูนะคะ มันจะอยู่บริเวณส่วนบนตรงนี้นะคะ ตัวเมนูตรงนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมโยงไปยังหน้าเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในเว็บนะคะ หรือเราอาจจะแบบเชื่อมโยงไปที่ภายนอกเว็บก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มตัวเมนูนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราจะทำการเพิ่มตัวเมนูนะคะ แล้วก็ให้มันเชื่อมโยงไปที่หน้าเนื้อหาที่ที่อยู่ในเว็บนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปทำการเพิ่มในส่วนของหลังบ้าน ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าบ้านนะ ก็เราจะเข้าหลังบ้านกัน ก็เดี๋ยวคัดลอก ตัวหน้าบ้าน ยู อาร์ แอล ตรงนี้มานะคะ new tab โอเค ตัว Joomla นะคะ ถ้าจะเข้าหลังบ้านนะคะ มันก็จะเป็นอ่า slash admin administrator นะคะ ยู อาร์ แอล แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น slash administrator นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกรอก username นะคะ แล้วก็ใส่ username ไป โอเค เข้ามาหลังบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของอ่าเมนู นะคะ main menu add new menu item ก็ตัวนี้ นะคะ มันจะทำการเพิ่มตัวเมนู item ขึ้นมานะคะ ในส่วนของเมนูย่อยๆ ตรงนี้เราจะเรียกมันว่า menu item นั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้เมนู title เราก็ตั้งชื่อไปนะคะ เช่นเกี่ยวกับเรา เป็น about us แล้วกัน Alias ก็ใส่เป็น about us ไปด้วยก็ได้นะคะ อ่า ต่อมาเมนู item type นะคะ คลิกปุ่ม select ในที่นี้เราจะสร้างเป็น article หรือสร้างเป็นบทความนะคะ หรือเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเว็บก็คลิก article article จะมีหลายแบบค่ะ อันนี้ในที่นี้จะเลือกเป็น single article นะคะ หลังจากนั้นก็ select article ถ้าเรามีการสร้างบทความเอาไว้แล้วนะคะ กดปุ่ม select แล้วเลือกบทความได้เลย แต่ถ้าเรายังไม่ได้สร้างนะคะ ก็กดปุ่ม create เพื่อทำการสร้างได้เลยค่ะ ก็ตั้งชื่อบทความ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรา โอเคส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหานะคะ เราก็ใส่เนื้อหาเกี่ยวกับเรานะคะ ก็จะใส่เป็นข้อความแทรกเป็นภาพอะไรได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม save and close ก็จะ ปิดหน้านี้ออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเรา select ตัว article ที่ชื่อว่า about us นะคะ หลังจากนั้นก็ save and close ไป ก็จะได้ตัว menu item ตัวที่ สอง เพิ่มขึ้นมา ตัวแรกที่มีอยู่ก็คือ Home นะคะ เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ อันนี้ก็เป็น About Us เป็นหน้าเกี่ยวกับเรานะคะ ก็กลับมาดูที่หน้าบ้านตัวนี้ กด refresh หนึ่งที โอเค ก็จะได้ตัว menu item About Us ขึ้นมานะคะ ก็คลิกเข้าไป ปุ๊บ มันก็จะโชว์ในส่วนของหน้าเนื้อหานะคะ ที่เกี่ยวกับ About Us อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลนะคะ โชว์ตัวอย่างเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างตัว menu item แล้วก็สร้างหน้าเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะคะ